เราต้องซักถามแล้วแต่พอมันเจออันเนี้ยปุ๊บเราเรามีความคิดว่าเอ้ยคนคนนี้นี่ มันมาทำลายบรรยากาศบางอย่างมากกว่าอะไรเงี้ยต่อให้เป็นเตรียมพี่ก็ไม่โอเค
อืม อืมมันหนุ่ม
ต่อให้แบบหิวแสงแล้วมาคิดว่าเอ้ยอะไรตรงนี้เราก็ต้องแบบอบรมนิดนึงคือจริงๆเราก็ดูรูปร่างหน้าตาน้องเขาก็ไม่ได้แย่เนาะก็จัดว่าเป็นคนสวยแต่ถ้าสมมติว่าเขาทำตัวน่ารักหรือมีเสน่ห์อะไรกว่านี้มันก็มันก็มันก็จะดี
อืม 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 เห็นภาพคือเขาขึ้นไปบนเวทีเหรอครับพี่ป้อม ไม่โอเคเพราะจริงๆมันควรจะเป็นแค่
ใช่ ใช่ใช่
แค่ผู้เข้าประกวดหรือผู้ออดิชั่นไหม
แล้วมันเหมือนมันไปคัด feel เขาด้วยคือเหมือนแบบอ่าแม่น็อตเนี่ยเขาก็จะพยายามให้น้องแบบโชว์
อืม
body แล้วแบบนางก็อยู่ดีนางก็ขึ้นมาอะไรเงี้ย ก็ขึ้นไปอะไรสักอย่างแบบอุ้ยนู่นนี่นะซึ่งพี่ยังไม่ทันสังเกตหรอกแต่ว่าการทำแบบนั้นมันไม่โอเคไงพี่ก็เลยบอกอุ้ยแม่นี่เป็นใครใครเชิญขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยแล้ว
เออ อืม
เราก็โอเค move on เพราะจริงๆแล้วจากตรงนั้นเรา move on แต่ว่ามองลงไปข้างล่างอะ
ดูไม่สลด
ดูแบบ happy มากหรือว่าอะไรแบบนี้มันเราก็ขึ้นอีกแล้วเหมือนแบบว่าคือโดยส่วนตัวพี่ป้อมก็เป็นอาจารย์นะเราก็อยากจะบอกว่าเอ้ยอย่าทำแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
อ่า อืม
แล้วพอลงไปไม่หนูอย่างนั้นหนูอย่างนี้หนูนะบอกว่าโหยิ่งขึ้นมากอีกคือจริงๆแล้วคือถ้าทำผิดแล้วรู้ตัวนะคือถ้ามันแบบมาขอโทษกันหรือมันเป็นเพราะจริงๆน้องเขามีศักยภาพอย่างอื่นอีกเยอะกว่าการที่จะมาหาแสงแบบนี้อะไรเงี้ยก็เสียดายอยู่ก็อยากให้เขาแบบ
อืม อืม
เอ่อไม่ทำแบบนี้อีกอะไรเงี้ยแล้วตัวพี่พี่ก็ไม่อยากแบบโมโหอีกอะไรเงี้ยคือ คือถ้าแบบภาพที่เห็นออกไปแล้วแบบทำให้แบบทุกคนตกใจก็ขอโทษด้วยอะไรเงี้ยเพราะปกติก็ไม่ได้เป็นอะไรแบบนี้
อ่ะสุดท้ายอยากจะฝากอะไรไหมคะในฐานะที่แบบเราทำงานในวงการมาเยอะแล้วทั้งเมืองนอกทั้งเมืองไทยคือว่าแบบ เอออะไรแบบนี้มันสมควรหรือไม่สมควร
หมายถึงเหตุการณ์นี้ใช่ไหมที่เขาก็เห็นกันอยู่เนาะมันไม่ก็เห็นกันอยู่แล้วมันมีการไลฟ์สดด้วยแล้วมัน
ใช่ค่ะ ที่เขาไป อืม
ออกมาในลักษณะนี้แล้วแล้วเข้าใจป่ะแล้วผู้ชายแก้ผ้ากำลังจะแก้ผ้าแล้วตัวเองเป็นผู้หญิง
อืม
แล้วก็แต่งตัวค่อนข้างแบบเซ็กซี่แล้วขึ้นมาอะไรแบบเนี้ยซึ่ง
อืม
เราก็จะบอกว่าหัวโบราณนิดนึงมันก็ใช่เพราะว่าเห็นลูกเห็นหลานมาทำอะไรไม่รู้มันก็ไม่น่ารักอะถ้าเป็นลูกเป็นหลานเราตัวเองกลับไปนี่คือโดนฟาดอย่างหนักอะไรอย่างเงี้ยอืมอะไรประมาณเนี้ยแต่ว่า
อืม อ่า
เออแต่ตรงเนี้ยคือมันก็แล้วแต่เขาอะเนอะเพราะเราพี่ก็ไม่ได้อะไรเพราะเราก็เจอแค่นี้เพราะพี่ไม่เคยเจอน้องมาก่อนซึ่งก็ตกใจแต่จริงๆแล้วถ้าเป็นอะไรพี่ก็บอกว่าเออแต่ถ้าเป็นเวทีที่เธอคุ้นเคยอย่างแม่น็อตเธอสนิทกันอะไรอย่างเงี้ยเธอโอเคแต่พี่อะเขาให้มาทำงานตรงเนี้ย
อืม อืม
เราก็ซีเรียสมากถามแม่น็อตดูได้แบบทำการบ้านเป็นเดือนเพราะมันจะต้องมีแคมเปญซึ่งจริงๆแล้วคุยไปคุยมาแม่น็อตเออเธอช่วยฉันหน่อยอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็ตัดสินใจไหนๆมาแล้วโอ้โหมันมีทั้งดาวทวิตเตอร์มันมีทั้งอะไรอะไรซึ่งเราก็รู้อยู่พี่ก็ บอกเขาว่าถ้าฉันจะมาแล้วฉันอยากทำให้มันดีอยากให้ภาพมันออกมาดูแพงดู
อืม
ดูเป็นเหมือนแบบเฮ้ยเอาคนแฟชั่นมาทำอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็ค่อนข้างแบบซีเรียสนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นเพราะเราแบบจริงจังด้วยแหละแล้วเราไปเจออะไรที่มันดูเล่นๆแบบนี้พี่ก็รู้สึกแบบ เออมันขัดจังหวะเราอ่ะคือบอกตัวอีกสองคนตัดสินไม่รู้เรื่องเลย
อืม
คือแบงค์ไปเลยได้แต่มองแล้วก็เขาพูดอะไรเราฟังไม่ได้เลยเพราะว่าเฮ้ยมันแบบอารมณ์มันไม่ได้แต่เขาโชคดีที่แม่น็อตเขาเบรกให้
สุดท้ายค่ะพี่ป้อมได้คุยกับแม่น็อตไหมถ้ามีเขามางานจะไม่มีเรา
พี่ก็
ล้างขนาดนั้นไหมคะ
ถ้าณตอนนี้คือไม่เป็นไรหรอกก็แล้วแต่แต่คิดว่าถ้าครั้งหน้าเขาเจอพี่เขาก็น่าจะรู้แล้วว่าอะไรที่เราชอบหรือไม่ไม่ชอบแต่ว่าน้องเขาอะสุดท้ายเขาก็ขอโทษเรา
อ่าเขาขอโทษขอโพยเราเรียบร้อยแล้ว
พี่ก็แค่ พี่ก็แค่บอกว่าวันหลังอย่าทำแบบนี้อีก
อืม
ซึ่งอันเนี้ยมันก็เป็นเรื่องของเวลาคือคนเรามันจะแบบตัดสินทีเดียวไม่ได้หรอกเพราะว่าพี่อยู่วงการเนี้ย หลายครั้งมากที่ตีกันก่อนแล้วตอนหลังมาเป็นเพื่อนรักกันก็มี
อ่า
อย่างแม่น็อตเนี้ยเป็นเพื่อนกันตั้งแต่เด็ก
อ่า
เชื่อไหมไม่คุยกันสองสามปีห้าปีก็มี
อ่า อืม
ก็ไม่คุยกันกลับมาคุยกันไม่คุยกันกลับมาคุยกันอะไรเงี้ยซึ่งมันมันก็บอกไม่ได้หรอกแต่ว่าเราก็พูดไปตามเนื้อผ้าเนาะอะไรอย่างเงี้ยประมาณ